ครับ วันนี้พบกับ กิจกรรมตกปลายามว่างนะครับ ที่บ้านรีสอร์ท แพอ่างทองนะครับ หนึ่งคืน เดี๋ยวให้ดูสภาพแพกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีที่นอน มีที่นอนให้มีห้องน้ำให้ มีห้องรับแขกให้ มีห้องครัวให้ด้วยครับ สามารถ ตกปลาได้ก็คือทำ กับข้าวได้เลย อันนี้จะเป็นห้อง รับแขกห้องกิจกรรมร้องเพลง สันทนาการ ยามปลาไม่กินเบ็ด ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าแพนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้ จะได้กี่ตัว สภาพอากาศก็ แดดเล็กน้อย คิดว่าไม่น่าพลาดครับ เดี๋ยวคอยรับชมกันครับ
ครับสำหรับราคาแพนะครับ คืนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พักสี่ท่านนะครับ เช็คอินตั้งแต่บ่ายสอง เช็คเอาท์อีกวันหนึ่ง สิบเอ็ดโมงของอีกวันหนึ่งนะครับ
แปดเก้าเก็บเหยื่อ สูตรของทางแพครับผม ในเกรด บวกลำสองถุง สูตรของทางแพแนะนำมาครับบอกว่า ไม่ต้องเหนียว ฟุ้งๆ ว่าเป็นปลาปล่อยใหม่นะครับ ไม่ใช่หมายธรรมชาติด้วย พี่มัดเลย ปิดหน้าลอกก่อน เบรกก่อน
ไม่เอาดีกว่า เราไม่ตกใจดีกว่า
เพราะว่าหลังมัน เอาไว้ข้างในดิ เฮ้ยจระเม็ดจระเม็ด ที่หายแล้ว มาไงวะเนี่ย เด็ก
ครับ มาแล้วนะครับ
เด็กยังไงวะเนี่ยจระเม็ดเนี่ย
แต้มแรกของวันนี้นะครับ มาช้านิดหนึ่งครับ เป็นปลาจาระเม็ดนะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ ห้าขีด
แดกเม็ดโฟมพร้อม
ได้ครับใช้พอดีพองาม นะครับ
บอกเอ็มไม่ต้องมาแล้วนะ เอ็มไม่ต้องมา
ให้เอ็มไม่อยู่เอ็มไปไม่รู้ดี
ถ้าถ้าเอ็มมาปุ๊บเหมือนปลาจะไม่ค่อยอยู่
ไปค่ะ
ได้ด้วย
พอตะขอเล็กนี่ไม่กล้างัดเลย เอ้าจระเม็ดอีกแล้ว จระเม็ดอีกแล้วอ่ะ เอ้ยมีแต่จระเม็ดปะ
ฝูงจระเม็ดปะเนี่ย
จระเม็ดอีกแล้วอ่ะ
ตัวที่สองแล้ว
สองคันสองคันเดียวสองตัว
ตัวนี้คิดว่ากี่โลอะ
จระเม็ดอ่ะ มันดิ
อุ้ยจระเม็ดเหรอ
จระเม็ดสองตัวเลย
จระเม็ดต้องปล่อยแล้วมั้ง
เอ๊ะ
ครับ แต้มที่สองมาแล้วนะครับ เป็นจระเม็ดเหมือนเดิม สงสัยวันนี้จระเม็ดน่าจะเข้าดีกว่า ปลานิลนะครับ เดี๋ยวติดตามแต้มต่อไปนะครับ
สัญญากูจะโดดลงไปหาคุณแม่
มันมีไฟไหมเนี่ยข้างนอก มีเสียงคุณแม่เนี่ย
ได้ ไม่งั้นก็ลาก
ช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ปลาคู หรือปลาเปคู ในภาษาโปรตุเกสเนี่ยออกเสียงว่าปลากู หรือที่เรานิยมเรียกกันในเชิงการเกษตรว่าปลาจาระเม็ดน้ำจืดนะคะ เป็นชื่อสามัญที่เอาไว้เรียกปลาน้ำจืดจำพวกหนึ่งในวงปลาคาราซินนะคะ หรือในวงย่อยของปลาปิรันย่า ปลาคูเนี่ยจะมีรูปร่างโดยรวมคล้ายกับปลาปิรันย่าที่อยู่ในวงย่อยเดียวกัน หากแต่อยู่ต่างสกุลกัน โดยปลาคูเนี่ยจะมีรูปร่างใหญ่กว่าปลาปิรันย่าเยอะมาก โดยอาจจะยาวถึงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็อาจจะมีน้ำหนักได้เกือบ สี่สิบ กิโลกรัม และมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันก็คือ ปลาคูเนี่ยเขาจะกินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์ หรือโดยบางครั้งเนี่ยอาจจะขึ้นไปบนผิวน้ำเพื่อที่จะรอกินผลไม้หรือว่าลูกไม้ที่ร่วงจากต้นไม้ได้เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยปลาปิรันย่าเนี่ยเขาจะกินแต่เนื้อเพียงอย่างเดียว อีกประการหนึ่งที่แตกต่างกันค่ะ ก็คือฟันแล้วก็กรามของปลาคู ถึงแม้ว่าฟันและกรามของปลาคูจะแข็งแรงแล้วก็แหลมคมเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นซี่แหลมเหมือนปลาปิรันย่า แล้วก็กรามล่างเนี่ยจะไม่ยื่นออกมาจนเห็นได้ชัดนะคะ ก็จะมีรูปแสดงให้เห็นอยู่ด้านข้างนี้นะคะ ปลาคูหรือปลาจาระเม็ดน้ำจืดเนี่ยนะคะ เป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกันเป็นปลาเศรษฐกิจในหลายส่วนของโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วย เนื่องจากเป็นปลาที่โตได้เร็วนะคะ กินเก่ง กินอาหารได้ไม่เลือก อีกทั้งยังพบว่าเป็นปลาที่ช่วยในการกำจัดหอยเชอรี่อันเป็นศัตรูของนาข้าวที่สำคัญได้อีก ประกอบกับเนื้อมีรสชาติอร่อย สามารถที่จะปรุงอาหารได้หลากหลาย อีกทั้งเป็น ที่นิยมสำหรับเป็นเกมกีฬาด้วยนะคะ แต่ด้วยการ แพร่หลายนี้ทำให้เกิดปัญหาของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นในบางพื้นที่นะคะ สำหรับในประเทศไทยชนิดของปลาคู ที่นำเข้ามาและก็นิยมเลี้ยงกันอย่างแพร่หลายเนี่ยจะเป็นปลาคูดำแล้วก็ปลาคูแดงนะคะ ทั้งสองชนิดนี้ก็ยังนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามด้วยนะคะ ปลาคูนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เท่ากับปลาเปรียนย่านะคะ แต่ว่าก็มีเคสที่ปาปัวนิวกินี แล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะ กับมีปลาคูที่มีพฤติกรรมกัดลูกอัณฑะของผู้ที่ไปตกปลาหรือว่าลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรานำมาฝากนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาแชร์กันที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับ หลังจากฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะครับ แต้มที่สามมาซะดึกพร้อมกับเมฆฝนและฟ้าแลบนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปครับ ว่าจะมีแต้มที่สี่ที่ห้าตามมาดึกๆหรือเปล่า
โอ้ย
ถ้ากดจับ
ถ้าตกนี่คือฮาเลยนะเว้ยมันจะไปบอกเพื่อนมันเลยว่า
มันคือตายเลยเหรอ
เฮ้ยมึงอย่ามานะมึงอย่ามานะ
พี่
เฮ้ยใส่ไปพอไปนั่นเลยไม่ได้หรอกมันจะหลุดมือ
พี่เอาเข้ามาอีกได้ไหมอ่ะ
เออ
เฮ้ย มึงไม่ยกถังให้อ่ะเดี๋ยวมันไป
ครับผลงานโดยรวมนะครับของวันนี้ ก็ได้ปลาประมาณสิบกว่าตัวครับ ก็เป็นปลานิลแล้วก็ ปลาจาระเม็ดครับจาระเม็ดตัวประมาณ ไซส์ประมาณแปดขีดสามตัวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรานะครับ Feeling Fishing ครับ เดี๋ยว ข้างหน้าจะไปไหนติดตามไว้เลยนะครับผม สวัสดีครับ